วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเสน่ห์ในตัวคุณที่ทำให้ผู้คนหลงไหล มีกองไพ่เลือกทั้งหมด 4 กอง กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 ตั้งสมาธิ แล้วไม่ต้องนึกถึงใคร นึกถึงตัวเอง แล้วเลือกกองไพ่ที่ดึงดูดสายตาได้เลยค่ะ 1 2 3 4 5 โอเค ไปกันเลย กองที่ 1 เสน่ห์ในตัวคุณเป็นยังไงบ้างที่คนถึงชอบ คุณมีความเป็นคนที่แบบว่าลึกลับอะค่ะ เป็นคนที่น่าค้นหา เป็นคนที่ พูดน้อย แต่เวลาพูดแล้วมันทำให้มันน่าสนใจ คำพูดของคุณมันจะมีเสน่ห์มาก แล้วก็ บางคนตัวหอม ไม่บางคนแหละ เอว่าหลาย ว่าทุกคนที่เลือกกองเนี่ยเป็นคนตัวหอม เป็นคนที่มีกลิ่นเฉพาะของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ ดูแลตัวเองดี แต่งตัวดี แต่งตัวเป็น และอีกอย่างคุณเป็นคนมีน้ำใจ คุณไม่ใช่คนงกอะ คุณเป็นคนแบบ ชอบมีน้ำใจ อาจจะมีการซื้อของมาฝาก มีขนมไปไหนมาไหน มีของมาฝากคนนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เลยทำให้ มันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนหลงใหลคุณ แล้วคุณอะไม่ใช่เป็นคนที่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านด้วยนะ คุณไม่ค่อยสนใจเรื่องคนอื่น นี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง ไปต่อกองที่2ค่ะ กองที่2 เสน่ห์ในตัวของคุณคืออะไร คุณเป็นคนชัดเจน คุณเป็นคนตรงไปตรงมา คุณมีความเป็นตัวเอง มีเอกลักษณ์ของตัวเอง อย่างชัดเจนอะ มีเอกลักษณ์ในที่นี้ก็อาจจะแบบ มีความเป็น คนที่แบบถ้าไม่ชอบอะไรก็คือชัดเจนว่าฉันไม่ชอบ ฉันจะไม่ทำเด็ดขาด หรือฉันชอบสิ่งใด ฉันจะทำอันนั้นสิ่งนั้นให้สำเร็จ คือคุณเป็นคนชัดเจน และคุณก็เป็นคนที่ พูด ปากกับใจตรงกัน เป็นคนตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อย แล้วก็ถ้ามีเรื่องมีปัญหาเคลียร์หรือคุยกัน จบคือจบ อันนี้คือคุณ มันเป็นเสน่ห์ของคุณอะ ถ้าอย่างเช่นในที่ทำงาน ถ้ามีความแบบ เอ้ย ต้องคุยกัน มีปัญหากัน จบก็คือจบ คุณเป็นสรุปง่ายๆ เสน่ห์ในตัวคุณคือความตรงไปตรงมาและชัดเจน กองที่3 เสน่ห์ในตัวคุณคือ คุณเป็นคน ชิล คุณเป็นคนไม่คิดมาก คุณเป็นคนปล่อยวาง คุณเป็นคนเข้าใจโลก แล้วคุณก็เป็นคนที่แบบ เก่งในเรื่องการงาน เก่งในเรื่องการเจรจา เป็นคนชอบท่องเที่ยว เป็นคนชิลอะค่ะ เป็นคนแบบ ง่ายๆอะคือง่ายๆในที่นี้ไม่ใช่แบบอะไรก็ได้นะ แต่แบบ ไม่เรื่องมากอะค่ะ ไปไหนไปกันเพื่อนๆจะอาจจะชอบที่จะมีคุณไปด้วย เพราะมันสนุก เหมือน เป็นคนที่อารมณ์ดีตลกด้วยค่ะ กองที่4 เสน่ห์ในตัวคุณของคนกองที่4อ๋อคนในกองนี้คือ หลายคนน่าจะเป็นคนมีฐานะ แล้วก็หน้าที่การงานที่ดี มีความมั่นใจในตัวเอง เป็นคนกล้าได้กล้าเสีย ถ้าพูดคำไหนก็คำนั้น แล้วก็เป็นคนที่ดูแล้วค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในชีวิตเรียบร้อยแล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนรักครอบครัว เป็นคนมั่นใจในตัวเองอะ มันเลยทำให้ดูแบบมีความเป็นมีเสน่ห์กล้าคิดกล้าทำกล้าพูดเป็นคนมั่นใจในตัวเอง แต่งตัวก็ไม่ได้แคร์ใคร แล้วเป็นคนไม่ได้แคร์คนอื่น แล้วไม่ได้แคร์คนอื่นในที่นี้ว่าไม่ใช่ว่าไม่แคร์ไม่สนใจนะ แต่แบบ คือถ้าเราทำแล้วไม่เดือดร้อน ฉันจะแต่งตัวแบบนี้ก็คือมันอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านแต่ฉันมีความสุขฉันก็ทำ อันนี้มันเป็นเสน่ห์ในตัวคุณที่คนก็แบบ คือคนก็ชอบอะบางคนเขาก็ไม่ได้กล้าที่จะทำเหมือนคุณ แต่คุณกล้าที่จะทำอะไรประมาณนี้ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ